ยิงคนตอนยิงคนตอนยิงคนตอน
ตอนยิงคน
ให้กูมีศพไปเลยไปเลยได้เลย
เดี๋ยวมันไม่หล่นอ่ะมันตกไม่แตก
ตีแขนเอาเอาเอาเกณฑ์แล้วกันพี่
โดนคาสิโน
เฮ้ยมารวมเมืองบนนะเว้ยไม่ต้องไปหลุดนะเว้ย
เอาหนีไปอ่ะ
บนนะเว้ย
ไม่ผมเอาหนีอะไรลุงผมไม่ได้หนี
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ได้หนีเหรอ
ไปเล่นหม่งเอาต่อจากนี้ไม่ต้องกลัวเวลาคุกแล้วมึงเล่นแบบหม่งเลย
เพื่อนดักอยู่ข้างบน
แล้วครับพี่พิง
ใส่เวลาคุกผมหกพันวิอ่ะ
เออดีเหี้ยเวลาคุกเนี่ยกูอยากได้เวลาคุกเลยเนี่ยตอนจะไม่ได้จับ
ใส่ผมหกพันวิอ่ะพี่
ซึ่งซึ่งอ่าหลังบ้านโทนี่เคสหนึ่ง
ลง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 
เออ
ผมว่าลุงอาติไปหาอุ้มสักเคสหนึ่งแล้วก็ไอ้ติดเวลาคุกเลย
พี่หมาขวา
มันติดเยอะเหรอ
ออก
เยอะหกสิบนาที
ตอนออกมาแล้วตอน
ออกแล้วผมออกแล้ว
มีใครอุ้มอยู่เขาเคสป่ะพวกเราอ่ะเพิ่งอุ้มอ่ะเคสเพิ่งอุ้มอ่ะมีป่ะ
ไปไปดูเวลาให้ผมหน่อยพี่
หาให้แล้วเดี๋ยวโยนให้แล้วกันเดี๋ยวหาให้แล้วโยนให้อาติกับลุงก่อน
พี่ถ้ารู้เวลา
หาให้มัน
เพราะว่ากูรู้สึกว่ามันเมมกูจัดเลยอ่ะตอนเนี้ย
เนี่ยเราจะแผนคือเดี๋ยวเราหาเวลาคุกแล้วเราเล่นไฟแยกเอาถ้าได้เราก็อุ้ม
เขาโคเคนหนึ่งเคส
ไม่ได้ก็ไม่เอาแค่นั้น
โอเคพี่
ได้เอาเสียไม่เสียไม่เอาบอกแค่
เพื่อนเหลือมาสิบ
ตรงปั๊มจีทีนะมันได้
ได้ฮีโร่เก่งมาก
อีกก็อีกยี่สิบนาทีถูกป่ะเคสผมยี่สิบ
ใช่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 
แล้วมันมีเคสช้าด้วยมันมีเคสช้าด้วยมันมีเคสช้าเคสไวด้วยเพราะมันไอ้นี่มันห่อเปด้วยดีทรงดีศพ
ไอ้ไฟกระลาดกลางมันน่าจะเออแล้วปะ
ไม่มันได้ไปไม่เยอะเพราะว่าตอนตอนวอลงพื้นอ่ะหกสิบคนก่อนผมเช็คอ่ะมีแค่หกสิบในวอ
ในวอในวออีกสามสิบกว่าคนอ่ะไม่มา
ใต้ใต้ซอยลุงไฮเวย์ซอยลุง
พิงหน้าพี่พิงมันขี้สวนไปพี่พิง
ที่ไม่มีกระสุน
รถคันสี่คันนี้ป่ะเนี่ยได้ได้แล้ว
กลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่มัน
ตอนนี้ผมเจอเมมจัดอ่ะ
เลยผมมีเวลาคุกไปเลย
แรงมากรถมันแรงมาก
มันขี่ไปทางโดนผมโดนผม
กลุ่มใหญ่มันถ้าขึ้นเมืองบนบอกหน่อยนะครับผมผมอยู่แถวเมืองบนอะ
มันออกไปนอกเมืองสองคันนะตอนเนี้ย
มันกำลังมา
ไอแท็กมึงเจอคนเหนือมนุษย์เหรอแท็ก
ครับผม
มันมันเกิดเองได้เหรอ
ดูเหมือนกันนะว่าเขาชุบยังไง
มึงไม่เห็นตัวคนชุบเหรอ
ไม่เห็นครับไม่เห็นครับพี่แล้วผมอยู่บนรถด้วยครับมันไม่สามารถชุบบนรถได้เนี่ยครับชุบศพในรถอ่ะ
อ่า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 
ปืนไม่รู้ไหมมันเหินขึ้นโอเวอร์แล้วมันไปไหนอ่ะมันขึ้นหลังคา
ไม่ได้ไม่ได้ตามไปแล้ว
เออผมพี่หมาพี่หมามันกำลังขึ้นมาเมืองบนเคสหนึ่งทางที่เรามาเนี่ย
อยู่หน้าบ้านอวารอนอ่ะ
แท็กข่าวใครอ่ะแท็กข่าวใครที่อุ้มอ่ะ
โกโก
เคสน่า
ถ้าเจอตัวหลุดอ่ะแบบว่ามันอยู่ไม่โซนคุกใหญ่มันอ่ะมึงซัดเลย
ไวพูดสองตัวตายนะตอนเนี้ยสองตัวกำลังวาวุ่น
ไอ้ไอ้แลมโบดำขับกลับมาดิขับกลับมาบ้านอวารอนดิ
ใครที่มันหนีเข้าอุโมงค์อ่ะ
เฮ้ยเคสนี้ตำรวจเก็บแล้วพี่ตำรวจเคลียร์
หนึ่งมันหนึ่งมันหนึ่ง
ยิงสวนเลยใช่ไหม
ไอ้เขาชิเปลือยเขาชิเปลือย
เอาจุกนี้ตั้งให้จุกนี้
มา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 
ที่มึงโดนอะไรไม่ไม่ไม่ต้องไปตามมันมึงไม่ต้องไปตามมันมันตามเพื่อนเราไม่ต้องไปไม่ต้องไปตามมัน เราจะเล่นโซนของเรา ถ้าถ้ามันไล่ตอบแกมึงเอามาเลยแต่ถ้ามันหนีมึงไม่ต้องเอามาแล้ว
เกมนี้มันบ้าไฟใหญ่เว้ยมึงมึงต้องเล่นปั่นประสาทแม่งแล้วต่างจาก
อยู่ไหนอ่ะ
ไอ้แถวไอ้บูชาลิงบูชาลิง
เจอเหรอบูชาลิง
เนี่ยนี่ใครเกมเนี่ยพวกบันใช่ปะ
มันมันน่าจะ
มันล้วนเลย
โง่พวกเนี้ยมันโง่มันขับรถไม่เป็นไอ้เหี้ย
มันอยู่คันหนึ่งเมืองบนนะ
เราเราตามมาก่อนกดที่เดิม
เอาดิมันอยู่เมืองบนคนเดียวนะเว้ย
มันไล่มันอยู่มันขับแท็กประมูล
มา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 เรามาเมืองบนดิเรามาเมืองบนกันดิเรามาเล่นเมืองบนนะ
ที่อยู่เมืองบนนะใกล้ถึงกันยัง
กูถึงใกล้แล้วกูใกล้ถึงแล้วกูใกล้ถึงแล้ว
อุ้มมาเลยอุ้มมาเลยเอา ด่าตำรวจสูง
ปั๊มออกหน้าปั๊มออกหน้าปั๊มปั๊มระเบิดตายโง่ไอ้ควาย
เอาไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวเอาศพไม่กลัว
มึงปั่นสปอนประสาทมันเนี่ยให้ลุงก็ได้ให้ลุงก็ได้ลุงจะได้มีเวลา
หน้าบ้านเบาเยอะนะ
พี่เป๊ปศพมันหายแต่ว่ามีเวลาคุก
มีเวลาคุกมีเวลาคุก
โอเคงั้นปล่อยมันปล่อยมันรอมันสูงอ่ะแล้วเอามา
ชิโร่มากูดิชิโร่ชิโร่มากู
กลุ่มมาน่าจะเวลา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็รู้เดี๋ยวมันก็รู้แผนแล้วแหละไม่นานเดี๋ยวมันก็รู้
ล่าง
รู้แล้วไอ้สัตว์แผนเรา
รู้ได้อีกสิบเก้า
ที่เดิม
ตอนนี้ไม่รู้ตอนนี้ไม่รู้
แล้วแบบว่าเสียง
แล้วมันก็จะไปหลุดคุก
เราเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะล่าสุดเนี่ย
ผมโดนโฮโป
ชิปสามชิปสามอ่ะสามช็อปเปอร์
ไม่มันหลุดไม่ได้มันหลุดไม่ได้เพราะว่าเวลาคุกเราไม่ได้แบบว่าขนาด
ที่กาสามช็อปเปอร์
ไม่ได้ติดคุกพร้อมกันเว้ยน้องเราไม่
เป็นบั๊กเหรอ อ๋อมันอยู่มันอยู่มันเดินเดิน ล่างมึงเลยเห็นป่ะ ไม่มันเห็นมันน่าจะเห็นเลยแหละ ขยับแล้วมันขยับแล้วมันขยับแล้ว
รอไปให้ไหม
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เราเป็นสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ นี่ไงนี่ไงเก็บถั่วเก่าเก็บถั่วเก่าอ่ะ
ปั๊มสองคันนะปั๊มสองคันนะ
เวทนะมันตามผมนะ
ไปทางเก็บถั่วนะ
ปั๊มไหนกลับไปอยู่
แถวประมงเนี่ยแถวประมงเนี่ย
ไอ้ริมน้ำเนี่ยสตรอเบอรี่
หมดแล้ว
มันเหินไปแล้ว ข้ามน้ำปะ
ตามอยู่
น้ำก็ตกน้ำ
สองพันเว้ยสองพันเว้ยสองพันเว้ย
สามช็อปเปอร์นะ
อันนึงอะพี่ขี่ยาวเลย
มาแล้วนะ
เสียเงินอ่ะเสียเงินอ่ะ
โอเค เดี๋ยวสามช็อปเปอร์เนี่ยล่าสุดเดี๋ยวล่าสุดล่าสุดล่าสุด
ไปไหนหรอวะ
เหลือข้างหน้าขวาลุงเหลือข้างหน้าขวามีแต่
ตกนะมันไม่ตก
ในเมืองมันเยอะ
นี่มันนี่จัดการมันหน่อยแล้วเอามา
ฮัลโหลลุงลุง
ว่า
เพราะมันกำลังออกนอกเมืองมานะครับลุง
โอเคโอเคโอเค
ตรงผมเห็นตรงอุโมงค์อ่ะสามสี่คัน
มาเยอะชุด
ทำไมจะมา
โอเคกูกำลังกลับ
อันนี้พวกเราเอ๋อปะ
เพื่อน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 
ใช่ใช่นี่เพื่อนเอ๋อครับนี่เพื่อนเอ๋อ
จะไฟกระหลัดจาน
ขึ้นโคเคนมาเต็มเลยพวกมันพวกโคเคนมาเต็มเลย
ใหญ่มาใหญ่มา
กลุ่มใหญ่มามา มากลุ่มใหญ่มา
มันจะเอ๋อเว้ยมันเลยปล่อย
เมืองไหม
เข้าเมือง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 กระชากหนีกันไปก่อน
แล้วเข้าเข้าเข้าเมืองดีกว่า
เข้าเมืองเข้าเมืองเข้าเมือง
สวยสวย
เมื่อกี้เนี่ยข่าวใครอุ้มมามึงหนีไปนะเมื่อกี้
เนี่ยเราโชว์โค้เพื่อนที่อุ้มด้วยนะเว้ยนะเพื่อนอุ้มซุนบอกนะมีกรุ๊ปเนี่ยกรุ๊ปด้วยนะ
ได้พี่เจอของผมเออห้าสิบอ่ะพี่
เออ
อันกลับเข้าเมืองเลยรัน
ของเลสเคสในเมืองก็เยอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บ้าอรอนเยอะบ้าอรอนเยอะ
ไอ้เซิร์ฟไอ้เซิร์ฟเซิร์ฟถ้าเราจะ fight ใหญ่อ่ะแล้วเราอยู่กันแบบไม่ไปไหนเลยแล้วให้มันมาบุกเราจะเสียเปรียบปะ
ไอ้นะลุงบอกว่าอะไรนะทำไม
ไม่ถ้าเราจะ fight ใหญ่สมมติคนเรามีที่เราต้องการแล้วอ่ะแล้วที่เราเราเราอยู่เฉยๆเราไม่ขยับเลยอ่ะเราจะเล่นแต่ที่เราอ่ะ
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ตรงไหนอ่ะประมาณร้อยยี่สิบคนแล้วคนที่เข้ามาใหม่จะหายตัวหมด
ก็คนเข้ามาทีหลัง
เราเราเราจะเสียเปรียบกับลุงเพราะว่าเราปิดตัวชุบมันไม่ได้แต่มันปิดตัวชุบเราได้ไงลุง
ตรงแรกแล้วผมก็ขับออก
ไม่แล้วคนมาทีหลังมันจะเห็นเราเหรอสมมติถ้า
ผมไม่เห็นมัน
ใช่มันจะเห็นไม่มันจะเห็นแบบ random ลุงเข้าใจป่ะมันจะเห็นแบบ random ให้ครบร้อยยี่สิบแปดคนของของฝั่งมันนึกภาพออกป่ะ
ลุงลุงครับลุงผมกำลังขับเข้าเมืองลุงลุงฟังผมนะอุโมงค์ประมาณหกสิบคันห้าสิบสี่สิบได้อยู่อ่ะมาเรื่อยๆเลย
โอเคโอเคโอเค
ไหนครับพี่
อุโมงค์ไหนครับ
แล้วเราจะ fight แล้วเราจะ fight แบบไหนถึงจะได้เปรียบมาเซิร์ฟถ้าอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ใช่ค่ายทหารใช่ไหมพี่
ที่เข้าช้า
ไม่ผมจะหลุดแล้วผมจะหลุดแล้วผมจะ
อุ้มอยู่หน้าบ้านอวารอนใช่ไหมครับ
ข้างหลังมันชนมันดิสีขาวอ่ะ
คุกกูกำลังจะหมดมีใครอุ้มไหม
สีขาวมึงชนมันข้างหลังเลยดิ
ผมเองสีขาวเนี่ยที่ตามหลังพี่เนี่ย
เออมึงชนมันดิข้างหลังมันตามมาเยอะน้องมึงเข้าไปปั๊มเลยถ้าเออแล้ว
ห่างห่างพี่ก๊อตห่าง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 ก๊อตห่างมากพี่ก๊อต
เหมือนจะหลุดว่ะลุงผมสวนกับมันมามันรู้ว่าเป็นผมมาตามผมมาสี่สิบคันเลย
เออหนีได้หนีได้
ขี่รถตอนก็เหมือนรถมันไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ใช่ครับใช่ใช่ไปบัมไงไปบัมชนกันกับมันนี่
ห่างมากห่างมาก
ขับสวนมันมาชิวๆอ่ะพี่ตอนมันไม่ไล่ผมอ่ะขับเหมือนประชาชนขับ
กูจะดิ่งเล่นในเมืองแล้วไอ้เหี้ย
มากห่างมากไปเลยพี่ไปเลยไปเลย
ให้โดนเลยโดดในเมืองก็ได้น้องทางนั้นอ่ะเพราะกูเดือดหลังห้อง
จะหลุดผมไปก่อนนะ
ไอ้เค้กโดดลงสเตเดียมก็ได้เดี๋ยวไปรอรับ
ไอ้นี่ว่ะ
ผมว่าที่มันช้าเรากัดกลางเพราะมันมาที่หลังลุงมันชุบปีครับ
อืม
เรามองไม่เห็นมันอ่ะ
ใช่เหรอ
เหมือนมันเหมือนมันมันเหมือนตัวตัวอันเนี้ยลุงล้มลุกอ่ะ
เหรอ
ใช่ครับเพราะเราไม่เห็นมันมันเลยชุบรัวๆแต่แบบบางทีมันเห็นเรา มันก็ปิดตัวชุบได้
ไม่ตะกี้เนี่ยคือเราแม่งก็ไอ้นี่นะเว้ย ตอนแรกภาพเรามันกลืนไปแล้วเว้ยตอนแรกที่กูเห็นน่ะแล้วอยู่ดี เราอ่ะกูเห็นเพื่อนเราหายมันเยอะกว่าเชี่ยโคตรงงเลย
ว่าผมก็เห็นอยู่ดีเพื่อนเราหายเราดีมันก็เยอะกว่าเลย
เออ โคตรงงอ่ะไอ้เหี้ย
ผมก็เห็นแบบมันเกิดกันรัวๆมันดูยากอะลุงไฟใหญ่อะ
อืมอืม ครับเขาได้ฉลาดนะผมก็ถือว่าฉลาดอยู่นะ ฉลาดอยู่ หายตัว ผมไม่รู้ดิว่าระบบระบบมันเป็นยังไงไอ้เหี้ยประเด็นน่ะ แต่เข้าใจแหละเล่นทุกวิถีทางให้ตัวเองได้เปรียบอันนี้เข้าใจรูปเกมมันอยู่ แต่งงอยู่ดีไอ้เหี้ย อันนี้มันอันเนี้ยมันไม่ได้คิดแผนเว้ยจะคิดแผนวิธี ชนะเล่นบั๊กยังไงดีกว่าตอนนี้ที่ผมคิดนะ ว่าทำไงถึงเราจะหายตัวนู่นนี่นั่นได้ด้วยเนี่ยผมกำลังคิดอยู่ว่าเราจะทำยังไงตอนนี้ไม่ไม่ได้หาวิธีเรื่องฝีมือนะหาวิธีเรื่องการหายตัวชุบเนี่ยตอนเนี้ย ไม่ไม่ได้แบบ ไอ้นี่เลยนะ กำลังหาวิธีชุบเนี่ยอีเหี้ยว่าทำยังไงถึงจะหายตัวได้เนี่ย ไอ้สัส ไอ้เซิร์กโดนยังอ่ะไอ้เซิร์กโดนไปปะ
ตึกตึกไหนตึกไหน
ไอ้นะ
โดนโดนแล้วใกล้โดนแล้วใกล้โดนแล้ว
อันนี้เลยร้าน
นานจัด
เลยร้านสักไอ้เอแซฟอ่ะ ตรงตรงกับหัวใจเลยอ่ะ
แถวตึกเดิมเมื่อกี้ อ๋อเดี๋ยวผมขึ้นให้
ตึกต่ำด้วย
ต่ำ
ถ้าถ้าขึ้นไปไม่ได้เห็น
เลย
ถึงต่ำ
ตรงที่เราเคยเนี่ยขึ้นไปขึ้นไปเล่นกับแจ็ค
มันอยู่ด้านบนมันอยู่ด้านบนร้านสักเลยร้านสักเลยตึกอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นให้
ใครเห็นเป็นว่า
เป็นเป็นเป็นเดี๋ยวไปเห็นให้บันไดได้
หน้าร้านสั่งนะ
มันขึ้นบันไดได้ข้างหลังได้นะมันขึ้นข้างหลังร้านสักได้นะ
บันไดมันมีบันไดวิ่งขึ้นนะ
จะหลุดนะผมจะหลุดนะต้องคุมแทนนะลุงมันเอาผมสุดจัด
เออ
มันตกว่ามันตกว่า
ตอนนี้แอบไปก่อนแอบไปก่อนมันต้องช่วยแล้วมั้งเคสอ่ะมันใกล้เอ๋อหมดแล้ว
ดูดูเคสให้หน่อยดิว่ายังลง
อยู่ในเมืองนะหนึ่งบล็อกอ่ะ
พี่พิงยังอยู่อ่ะ
พี่ปีนบันไดอยู่พี่
มันอยู่ข้างบนปะ
อยู่เหมือนเดิมจาน
ไม่มันอยู่บนตึกลุง
โกโก้โกโก้
ผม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 คนเดียวกัน
ลงข้างหน้าให้นะ
เฮ้ยเคสไฟใหญ่มันไม่อุ้มเอออุ้มไม่เอ๋เลยแล้วนะ
สองพี่สองสามเคส
ไปสองไปสองสามเคส
ไม่ตอนตอนนี้มันตอนนี้กี่เคสแล้วตอนนี้กี่เคสแล้วตอนนี้กี่เคสแล้วที่มันเออพวกเราเออ
หลังหลัง
สามเคส
สามเคสของเลสเออสามเคส
ว่างเลยเดี๋ยวขึ้นไปไล่ข้างบนให้
ชิวชิวชิวสามเคสเอง
อยู่ในท่อนะ
เคสหนึ่งพี่ในเมืองเขาบ้านไว้
อยู่รางน้ำก่อนมาเลยครับ
อ่าหลังหลังบ้าน
ตะกี้คนน้อยกว่าคนน้อยกว่าในวอลสามสิบคนน่ะตะกี้เนี่ยคนในวอลเราสามสิบครับไม่ได้มากันหมดอุ้มด้วย
เลยถ้าเอามือปล่อยไปเลยเอามือปล่อยไปเลยมันล่อไปหาผู้ใหญ่ปล่อยเลย
เดี๋ยวตามทางร้านออกไป
ผมผมไปรับเพื่อนก่อน
เฉย
สวยสวยก๊อตสวย
หลุดหน้าบ้าน
ผมขอเข้าไปดูข้างในนึงลุงไม่เอามันจะลง
มันจะขึ้นได้ไหม
พี่โทษพี่เดินหลบต้นไม้
มันไม่มีรถขับแล้ววิ่งอยู่บนตึก
ได้เลนมาเคสหนึ่งนะพี่
ไหนพี่เวท
มันช่วยได้ร้านสักไหนนะตึกเหรอ
ทุกอย่างอยู่ไหนล่าสุดอะ
ตรงยางร้าน
เออร้านแดงเคร้านแดง
ไอ้ผมจะ
ผม
ร้านแดงเหรอร้านแดงในเมือง
มีคนมารับกูเลย
ก๊อตของจริงจัดอ่ะ
กระเป๋า
อุ้มไม่ไม่เกมเลยอ่ะ
แล้ว
โอ้ยเดี๋ยวตกตึกเดี๋ยวตกตึกชุบหน่อย
ระวังยากนะเจอไหมเจอต่อไหมไอ้ร้านแดง
ไปเล่นหน่อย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 
โพรวมปั๊มโพรวม
มันมีแค่นี้วะมีสองชั้นใกล้ๆ
ห้าที่มาตะกี้สกอร์ตอนนี้เป็นเจ็ดห้าต่อสี่เจ็ดนะ
เท่าไหร่นะเป๊ป
โพรวมไปหน่อยเลสโพรวมไปหน่อย
สิบห้าต่อสี่สิบเจ็ดครับ
โอ้เยอะจังไงเอ้ย
ยี่สิบกว่าเคส
ปั๊มน้ำเหลืองเฮ้ยปั๊มน้ำเหลืองบึ้มเลยปั๊มน้ำเหลืองบึ้มเลยปั๊มน้ำเหลืองปั๊มลันเหลืองปั๊มลันเหลือง
เจ็ดสิบห้าต่อสี่สิบเจ็ด
ปั๊มลันเหลือง
เจ็ดสิบห้าแสดง
ไม่กูเติมน้ำมันแล้วกูโดนมันชิงศพไปเนี่ย
วางสกอร์มันเจ็ดสิบเอ็ดครับลุง
ไม่แต่เพิ่งเหลือไปแค่สามเองนะพี่
มีเจเคหนึ่งไงมีเจเค
ได้เราชุบด้วย
ตึกกระจกอ่ะ
เล่นเลยกูดันเล่นเลยเล่นเลย
กูได้รถมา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 
ให้ผมขึ้นไหมพี่หานให้ผมขึ้นป่ะฮะให้ผมขึ้นหลังคาป่ะ
บ๊อบรถพี่เผาได้นะ
พี่มันอยู่บนตึกกระจกเลย
ตึกกระจกอ่ะ
ใช่มันออกรถชิโร่กดตังค์ให้กูหน่อยได้ป่ะชิชิโร่ชิโร่กดตังค์ให้กูห้าแสนได้ป่ะกดตังค์ให้กูหน่อยได้ป่ะห้าแสนอยู่กระดาษกลางเร็ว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 
ขอพูดหน่อยขอพูดหน่อยใครอยู่ร้านเอแซเมื่อกี้มา
ไม่โอนตังค์มาโอนเงินสดกูลงรถไม่ได้
ออกกำลังไปครับกำลังไปกำลังไป
ไอ้ยิงจุดันลืมเลยปั๊ม เจ เค ลืมเลยนะ
ถอยถอยถอยไม่ไหวถอยไม่โดนเพิ่มไม่โดนเพิ่มไม่โดนเพิ่ม
จุดัน
ไปเหินแล้วอย่าไปเหินให้รอแป๊บตึกกระจกตึกกระจกรอแป๊บ
มั่นใจในตัวมึงโอเคไหม
รอรอรอ
โอเคได้ได้โอเครอ
ชิโร่กระดาษกลางนะน้อง
เนี่ยครับกำลัง
กลุ่มกลุ่มใหญ่มันอยู่แถวปั๊มปั๊ม เจ เค นะประมาณห้าหกพัน
ใช่ลงห้าแสนเหรอ
ใหญ่แล้วแหละตอนที่พี่เห็นนั่นแหละบึ้มเลยเมื่อกี้ปั๊ม เจ เค อ่ะ
กูกูหลุดนะกูหลุดชัวร์นะกูหลุดชัวร์นะกูหลุดร้อยนะ
มึงยิงมันหลุดได้ปะกูกูรอตกรอรอ
กูตกว่ะ
พี่หมาขึ้นไหนก่อนใครเมื่อกี้
ชิโร่มาครบหน่อยมาครบหน่อยมาครบหน่อย
รวมไม่ให้ผมไม่ให้ผม
มันมาปั๊มปั๊มโพลประมาณสามสี่พันนะ
มันมันกำลังปั๊มรวมพี่
ใครก็ได้มารับผมก็หลัดนอกในเมืองหน่อยดิ
ออกดิปั๊มโพรวมออกดิออกไปดิออกไปดิ
โอเครู้เรื่อง
เมืองแบงค์
พี่กระดาษในเมืองเหรอ
แต่ตรงโพรวมอ่ะตึกที่ฉันกระจกอ่ะตึกกระจกโพรวมตึกกระจกโพรวม
ไอ้แท็กอะออกไปด้วยแท็ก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 ขาวอ่ะ
เฮ้ยได้แล้วเพื่อนเราน่ะ
น่าจะเข้าเมืองมาแล้วเนาะ
กรุ๊ปใหญ่มันมาโพรวม
ใหญ่มันเข้าเข้าเมืองมาแล้วพี่มันกำลังไปเต็มเลย
ออกเลยออกเลยออกเลยเราออกเมืองเลยเราออกเมืองเลย
แล้วเราเราเซ็ตกรุ๊ปใหญ่ไปหรือว่ายังไง
เอโพลิเซกนำใครอ่ะ
เอ้พี่เหมือนเจอเคสเหมือนเจอเคส
นี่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 มันน่าจะมามันน่าจะมาอู่มันน่าจะมาอู่มันจะเอารถเพื่อนมัน
นี่มา ไอ้แฟงมารับได้นะไม่ไม่มีใครแฟงมารับพี่หน่อยดิ
ตรงไหนนี่พี่
ไอชิโร่รับกูหน่อยนะสอนอชิโร่นะสอนอก
ลางอะนะ
ใช่ใช่ใช่
ไปไป
เอ็ดเบิกได้ยัง
เฮ้ยมันมันไม่ได้ล็อกไม่หว่าไอ้เหี้ย
มึงมึงเห็นหน้าทางเข้า
ไม่ได้ล็อก
อย่าลืมเก็บเงินลุงอย่าลืมเก็บเงิน
เอาฝากฝากฝาก
ปูนแดงอ่ะตรงข้ามตึกปูนสีแดงอ่ะ
ธนาคารใหญ่ส่วนผมไปสามสี่คันนะเมื่อกี้
เนี่ยมาแล้วเนี่ยตรงตรงปูนแตกเนี่ย
คุ้มใหญ่มาคุ้มใหญ่มา
เลยมาอีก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 ตรง
คุ้มใหญ่มะพร้าวนะ
หนีแล้วนะผมหนีแล้วนะ
ออกออกมานอกเมืองกันเลยพี่ทยอยออกมาได้แล้ว
เนี่ยกลัวออกนอกเมืองเลยเด้อ
นอกนอกเมืองเคสผมอีกประมาณ
ชิโร่ชิโร่
แล้วล่าสุดตะกี้มันตี
ใช้รถมันนี่แหละใช้รถมันนี่แหละ
ตีลิงแบบ
ใช้รถมันก่อนมันจะได้พาวรถไม่ได้มันโดนไปปะถ้ามันพาวอ่ะ
อะไรนะครับ
ถ้ามันพาวมันโดนไปปะ
มันมันมันพาวไม่ได้เลยครับลุงถ้าลุงขับอยู่
อ๋อมันกันใช่ปะ
ใช่ครับเขาทำระบบใหม่คือถ้าลุงอยู่ในรถมันมันก็จะพาวได้เรื่อยๆ
คาสิโนนะ
ปีใหม่เยอะนะ
ใช้รถเราดีกว่า
เราเยอะปะ
มันมันมันเริ่มเข้ามา
เยอะดีตีใหม่เยอะมาก
สองสองช็อปเปอร์ไอในค่ายทหารนะ
มันไล่มึงกิโลมันไล่มึงมันไล่มึงปะน่ะมันไม่มึงจัดอ่ะมันไม่มึงจัดอ่ะมันแค้นอ่ะ
ไม่มีไม่มีครับไม่มีคันไหนแรงเท่าเราไม่มีคันไหนแรงเท่าเราเพราะผมทำจาก I have ซี พี ยู
สุดยอดสุดยอด
เออเดี๋ยวผมเฝ้าหลังแป๊บนึงผมมีรถไปหามึงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
มาเข้าเมืองมาเยอะใช่ป่ะหนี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 
เรือเรือมาเติมเรือมาเติม
ออกมาออกมาอย่าโดนเพิ่มออกมาออกจากเมืองมา
คุกใหญ่ตรงไหนพี่
ไม่รวมไม่รวมไม่รวมรวมไม่ได้แต่มาเล่นแถวเขาโคเคนก็ได้
ผมอยู่สามข้อนะหน้าคุกมันไม่ได้เสาหลักนะ
พวกมันพวกมันอยู่หน้าคุกด้วยนะ
ไอ้นี่ใครอ่ะเบนซ์ใครอ่ะอยู่
อันนี้พี่อ่ะ